สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Unison นะครับ โอเคครับ <coughs> เกมนี้นะครับ ก็แบบว่ามันน่าเล่นดีนะครับ ผมลองโหลดมาเล่นนะครับ เพราะว่าเห็นพี่แป้งแคสนะครับ มันน่าเล่นดีนะครับ ก็เลยโหลดมาเล่นนะครับ รับของรางวัลดีกว่า ทำไมมันช้าจัง ชิง จอก ชิง จอก ชิง เนี่ยครับผมชอบมากเลยครับที่แบบว่า อันนี้ครับ นี่มันจะให้แบบว่าสุ่มนะครับ ถ้าเรามี <coughs> ไอ้นี่นะครับ เนี่ยนี่ แค่3เท่านั้นนะครับ ง่ายมากครับ กดดูที่ ฟิงแล้วก็มันก็ ฟิง นะครับ ผมลองกดอันนี้ให้ดูบ้างนะครับ จุบ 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 จุบจุบ นะครับ ก็เราก็ไปที่เกียร์ขายยังไม่ใช่เกียร์ นะครับ ก็เราก็สามารถ เติมอะไรเข้าไปได้นะครับ <coughs> เติมดาบก็ได้นะครับธนูก็มีนะครับ แต่ว่าคนต้องไปจับตัวเองนะครับหรือไม่บางครั้งมันก็ให้รางวัลมาครับ <coughs> ก็ไปที่แฟชั่น เลือกหน้าตา มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็มีนะครับ ผมเลือกแบบนี้ครับ แบบไหนแล้ว นี่ ครับ เฮ้ยตัวนี้โคตรเทพเลย นี่ครับ Foxy Will เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ quest ได้ดูนะครับ ลองมาทำ quest ดูครับ <coughs> เนี่ยมันก็จะมี quest ไปเรื่อยๆนะครับ แบบว่า stage หนึ่งก็เป็น stage หนึ่งเลยนะครับ มันจะเป็นด่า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 นเลยนะครับ ปุ๊บเพื่อนมาแล้วครับ ก็จะกดปิ้ว ต่อสู้ ชิง ครับแล้วก็ กด ด้านล่างนะครับเพื่อต่อสู้นะครับ ตายแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะมีบอสอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับที่เขียนอยู่ unison นะครับมันจะเป็น unison attack นะครับ ก็คือถ้าไม่ตายนะครับ <coughs> ด่านนี้นะครับน่าจะได้ใช้ unison นะครับ บอสครับ มันมาแล้วครับ อยากใช้ unison attack unison เต็มร้อยแล้วครับ unison attack unison วิ่ง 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 ชิง ยังไม่ตายเหรอโคตรเทพเลยครับ มันยังไม่ตายครับ ส่งเสียงลงฟิวดีแล้วครับ เย่ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องมารีวิวแค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้ารีวิวต่อมันไม่ได้ดิเวลามันไม่ทันนะครับ โอเคครับ <coughs> นี่นะครับตรงนี้จะเป็นที่รับเกม อันนี้นะครับเกมนะครับ ครับ เย้ ปลดล็อก stage แล้วครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ปูปู ปิ้ว